สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ วันนี้จะเป็น My แปดสิบ Bike รีวิวนะครับ เราจะมารีวิวของแต่งจักรยานรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันร้อนๆเลยนะครับ วันนี้จะรีวิว รัดหลักอานของ G Pro หนึ่ง นะผม ปกติรัดหลักอานที่เราใช้ของแต่งกันเมื่อก่อนนี้จะเป็นรุ่นแบบพวก Super Light เน้นความเบา เน้นสีสวย รอบนี้นะครับ เรามีรัดหลักอานรุ่นใหม่ที่เน้นความแข็งแรงโคตร strong นะครับ เป็นแบบ double lock นะครับผม เดี๋ยวชมไหมครับว่ารัดหลักอานรุ่นนี้มีดียังไง แต่บอกเลยว่าตัวนี้ราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ชมกันครับ นี่นะครับ อยู่กับรัดหลักอาน G Pro หนึ่ง ครับ มาในกล่องพลาสติกแบบนี้เลยครับ ดูดีมากๆนะครับ packaging ดีจริงๆครับผม อ่า <coughs> เมื่อแกะกล่องมาเจอ รัดหลักอานแบบนี้นะครับ มันจะเป็น super lock ก็คือล็อกได้สองชั้นนะครับ ใครคุ้นเคยกับจักรยาน ของ Tyrell นะครับ จะเคยคุ้นเคยแน่นอน Tyrell รุ่นใหม่ใช้แบบนี้เลยรัดที่หลักอานการไหลลงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากนะครับ เราเจอกับพวก Tyrell เอฟ เอ็กซ์ Alpha นะครับ ตอนนี้สำหรับรถตระกูลพวก Dahon ท่อ สาม สามจุดเก้า เรามีของ G Pro หนึ่ง มาแล้วครับผม ราคาน่ารักเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า การทำงานของเขาคือท่อนล่างตัวนี้จะรัดกับเฟรมของรถนะครับ ส่วนท่อนบนจะรัดกับหลักอานเอาไว้นะครับ อ่า เพื่อไม่ให้หลักอานเนี่ยมันขยับลง เพราะตัวนี้จะเป็นตัวค้ำไว้อยู่นะครับ อ่า บูชของเขาจะเป็นทองเหลืองนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ มีความแน่น ปกติบูชของรัดหลักอานบางตัวเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก ซึ่งแน่นอนเวลาเรา ตัวหนักเนี่ย พลาสติกมันจะให้ตัวได้นิดนึง มันจะยู่พอยู่ปุ๊บมันจะค่อยๆสลิปลงมาเรื่อยๆ ตึ๊ดๆๆแต่พอเป็นทองเหลืองเนี่ยมันให้ตัวไม่ได้เลย ฉะนั้นมันจะแน่นโคตรๆเลยนะครับ อ่า ข้างบนนี้จะเป็นฐาน สามสี่ สามสามจุดเก้า นะครับ อันนี้จากอานดาฮอน สามสามจุดเก้า เราใส่ให้ดูนะครับ อ่า อ่า <coughs> หน้าที่ของเขาคือตัวเนี้ยเขาจะประกบรัดตัวนี้ไว้อย่างแน่นเลยนะครับ ทำให้ตัวนี้เป็นตัวค้ำชั้นที่สองกับตัวของเฟรมรัดอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่าเรามีจุดรัดหลักอานเนี่ยสองจุดเลยทำให้หลักอานเนี่ยมันเคลื่อนที่ลงไปได้โคตรยากนะครับ อ่า แบบนี้เนี่ย ถามว่าเหมาะกับใครนะครับ มันจะเหมาะกับคนที่ใช้หลักอานคาร์บอน นะครับ มากๆ เพราะว่า ถ้าเรารัดหลักอานคาร์บอนแรงๆอ่ะเราก็อาจจะกลัวว่าหลักอานมันแตก แต่ถ้าตัวนี้มันค้ำอยู่ข้างบนเนี่ยกับมีจุดยึดสองจุดเนี่ย โอกาสไหลลงเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  เลยครับผม ฉะนั้นมันจะแน่นมากนะครับ แล้วก็ช่วยถนอมเฟรมด้วยนะครับ อ่า แล้วใครใช้รถพับคาร์บอนอย่างเช่นพวก Jawa นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเหมาะ เพราะว่ามันช่วยให้ แบ่งเบาภาระที่เฟรมได้ด้วยนะครับ สนใจก็ ทักมาได้เลยครับผม ราคาเบาๆแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับผมกับรัดหลักอาน super lock จากค่าย G Pro หนึ่ง ครับผม อ่า แน่นแน่นจริงๆแน่นมากนะครับเนี่ยนี่ขนาดเรา แน่นจริงๆครับผมอันนี้จากไม่ล็อกที่เฟรมนะนี่เราแค่ข้างบนเองนะครับบอกเลยว่าดีจริงๆครับผม ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากรู้ว่ามันหนักกี่กรัมเนอะไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขอเอาตาชั่งมาชั่งแบบหยาบๆให้ดูกันก่อนนะครับว่ามันหนักกี่กรัมนะครับ ตาชั่งเรานะครับ อันนี้ ต้องบอกเลยว่าชั่งแบบหยาบนะครับเราไม่ได้ไม่ได้แบบพอดีรีบนะครับขอหยาบแล้วกันครับ set zero แล้วนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้นะครับเราลองชั่งดูครับ เก้าสิบกรัมนะครับ น้ำหนักแค่เก้าสิบกรัม แข็งแรงขึ้นสองเท่านะครับน่าสนมากโอเค ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ รัดหลักอาน Superlock ที่แข็งแรงทนทานมั่นใจได้นะครับของ G Pro หนึ่ง ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทน้ำหนักแค่เก้าสิบกรัมครับผมวันนี้มาสุดท้ายขอตัวครับผมสวัสดีครับ